โสดส่งท้ายปี สิบ นางเอกเลิกกับแฟนมีสถานะโสด ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศชัดเจนไร้วี่แววของคนรัก บางรายเพิ่งประกาศสถานะโสดเลิกกับแฟนไปไม่นานมานี้ อั้มพัชราภา เพื่อนเจ้าสาวคนสวยได้ปรากฏตัวในงานแต่งของเมพิชญ์นาฏเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้สาวอั้มก็ได้ไปร่วมงานด้วย โดยภายในงานก็มีโมเมนต์สุดประทับใจที่อั้มได้ไปยืนรอรับดอกไม้จากเจ้าสาวเช่นเดียวกัน และปรากฏว่าเป็นอั้มที่ได้รับช่อดอกไม้นั้น หลังจากได้รับดอกไม้แล้วเจ้าตัวก็ได้ขึ้นไปกล่าวบนเวที พร้อมทั้งบอกยืนยันชัดเจนเรื่องสถานะว่าไม่มีแฟนค่ะ โสดค่ะ อยากจะบอกว่าเรามีความสุขมากๆในวันนี้ คิดถึงน้องที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กได้มีวันนี้ ฝากดูแลน้องดีๆ ห้ามขัดใจนะคะ ทางนี้ก็ได้โดนถามด้วยว่าสเปคที่ชอบนั้นเป็นแบบไหน อั้มก็ได้บอกว่าตี๋ๆขาวๆเล่นเกม ทำเอาแฟนคลับแห่เดากันว่าสเปคที่อั้มบอกนั้นแอบตรงกับไฮโซโพกทุกอย่าง ส่วนงานนี้ไฮโซโพกเองก็ได้ไปร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าว ทำเอาแฟนคลับแห่เดาว่างานนี้มีลุ้น return หรือไม่ต้องรอดูกันได้เลยจ้า เบลล่ารานีครองสถานะโสดมาสักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับนางเอกสาวเบลล่าที่หลังจากโสดมานานก็ได้หันมาใช้ชีวิตกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นและยังได้ไปเที่ยวต่างประเทศอีกด้วยล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานะของหัวใจว่าโสดมาสักพักใหญ่ๆมีความรักบ้างแล้วหรือยังโดยเธอก็ได้บอกว่าความรักตอนนี้ยังไม่มีใครเลยด้วยความที่ก่อนหน้านี้ถ่ายละครทำงานเยอะไม่มีเวลาจริงๆตอนนี้ละครก็ปิดแล้วเพื่อนๆก็ไม่มีแนะนำใครมาพอเว้นช่วงนานเกินไปความจริงก็มีเปิดใจแต่ว่ามันยังไม่มีใครเข้ามาไม่ได้คุยกับใครเป็นจริงเป็นจังพอปิดกล้องละครก็เหงาเลยแต่ตอนนี้มีเวลาแล้วพร้อมแล้วรอแค่จังหวะที่ใช่ เชียร์ฑิฆัมพรเป็นคู่ที่ทำเอาแฟนๆใจหายและน่าเสียดายกันมากเมื่อจู่ๆก็มีข่าวลือเรื่องของเชียร์ฑิฆัมพรกับไฮโซพีคว่ารักสั่นคลอนจนต่อมาบูมสุภาพรได้ออกมาพูดแล้วว่าทั้งสองเขาได้เลิกกันแล้วเหลือแค่เพียงมิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้นซึ่งบูมก็ได้บอกต่อด้วยว่าก่อนหน้านี้มีข่าวมาแล้วว่าระหองระแหงกันมีคลิปไปเที่ยวด้วยกันจริงๆแล้วทั้งคู่รู้จักกันมานานหกปีคบกันจริงๆประมาณสี่ปีครึ่งวันนี้ขอฟันธงว่าเชียร์และบิ๊กสิ้นสุดสถานะกันแล้วแต่ยังเป็นมิตรภาพเพื่อนกันอยู่โสดทั้งคู่แต่ตอนนี้ต้องรอสาวเชียร์ออกมาให้สัมภาษณ์กันอีกที ปางกัณรันโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัมภาษณ์กี่ครั้งก็ตอบเหมือนเดิมของสาวปางที่ตั้งแต่กลับมาครองสถานะโสดแม้จะถูกคุกเข่าขอแต่งงานไปแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าไร้หวานใจไร้คนโปรดแต่หลังจากครองสถานะโสดมาต้องบอกเลยว่างานเข้ารัวๆไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่ถูกจับตามองอยู่เสมอออกงานอีเวนต์โฆษณาเข้ามามากมายส่วนที่ถามเธอว่าเปิดใจให้หนุ่มๆบ้างไหมเธอตอบว่าเปิดใจจริงๆแล้วมีคนแนะนำเข้ามาเยอะแต่เราเรื่องเยอะด้วยไม่ชอบให้ใครมาแนะนำอยากปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติมากกว่าอยากให้เขาได้รู้จักเราชอบเราที่เป็นเราถ้าเป็นคนอื่นแนะนำเขาจะมาเห็นเราตามสื่อเลยอยากรู้จักแบบใกล้ชิดกันมากกว่า วิววรรณรสออร่าคนโสดยิ่งโสดยิ่งแซ่บมากเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาววิวตั้งแต่มีข่าวว่ากลับมาครองสถานะโสดต้องบอกเลยว่าสลัดลุคตัวเองใหม่หมดเพิ่มดีกรีความแซ่บมากยิ่งขึ้นเนื้อหอมฟุ้งทันทีมีงานวิ่งเข้ามาหาเธอกันอย่างล้นหลามไม่ว่าจะงานละครหรืองานโฆษณาหรือพรีเซนเตอร์ทำเอาหลายคนบอกเลยว่าตั้งแต่สาววิวโสดดูแฮปปี้ขึ้นเยอะมากเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย เก้าสุภัสราแซ่บตลอดไม่มีเปลี่ยนของนางเอกสาวเก้าได้เปิดสถานะหัวใจโสดมานานแล้ว แต่ความฮอตของเธอนั้นกลับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนเรื่องของหวานใจก่อนหน้านี้เธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีเลย เข็ดแล้วไม่มีปล่อยโสดมานานแล้วประมาณสองปีแล้วไม่มีใครมาต้อเคยลองถามเพื่อนรอบข้างว่าเพราะอะไรจากเสียงส่วนมากก็บอกว่าไม่กล้าเข้ามา เขาคงไม่รู้ว่าจะเข้ามายังไงเข้ามาทางไหน ไม่รู้จะจีบเราแบบไหน หมอดูทักว่าจะมีความรักตอนอายุสามสิบสองก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม่ได้ปักธงแต่ไม่รู้จริงหรือไม่จริงดูดวงมันเป็นกำลังใจในชีวิต ดูมาหลายหมอถ้ายังไม่มีก็ไม่ฝืนหาอะไรทำงานหาเงินไปก่อน แมทภีรนีย์โสดสนิทยังไม่มีใครมาครองสถานะหัวใจของสาวแมทจนเจ้าตัวต้องออกมาบอกเลยว่ากลัวความสัมพันธ์ในฐานะแฟนไปแล้วแต่ไม่ได้กลัวร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาถ่ายรูปคู่กับใครยืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่พี่ชายไม่มีใครในใจเลยส่วนที่หลายคนสงสัยกันว่าทำไมเดี๋ยวนี้ถึงยิ้มง่ายสดใสร่าเริงแฮปปี้มากขึ้นนั่นก็เพราะได้กลับมาเล่นละครอีกครั้งและโสดสนิทไม่มีใครเป็นพิเศษเลย กรีนอัษฎาพรโสดเต็มร้อยสนิทก็แรงเกินร้อยด้วยเช่นเดียวกันนางเอกสาวกรีนที่หลังจากโสดมาเคยมีข่าวโยงว่าแอบซุ่มคบใครหรือไม่จนเธอได้ออกมาบอกว่าช่วงนี้ชีวิตแฮปปี้มากได้เล่นละครฟอร์มยักษ์หลังจากนั้นเรตติ้งก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องที่มีหนุ่มมาจีบบอกเลยว่าไม่มีสถานที่ที่ไปเรียนมามีแต่ต่างชาติทุกคนมีเป้าหมายเข้ามาเพื่อเรียนเพื่อไปใช้กับเงินของเขาก็เลยอาจจะไม่ได้เพื่อนจากที่เรียนแต่ละครไม่เหมือนกันช่วงนี้ขอปั๊มเงินไปก่อนไม่อยากทิ้งงานตรงนี้ช่วงนี้ขอปั๊มเงินไปก่อนไม่อยากทิ้งงานตรงนี้ทั้งเรียนและงานอาจจะทำควบคู่ไปพร้อมกัน เอเธอร์สุปรีลาหลังจากที่สถานะความสัมพันธ์ของเธอและเคนภูมิภูมิสั่นคลอนกันนั้นจนล่าสุดทั้งสองได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่าเลิกกันจริงหรือไม่โดยทางเอเธอร์ได้บอกว่ายอมรับว่าห่างกันแล้วเป็นเพราะความรักที่ห่างหายไปแต่มาวันนี้เคนบอกว่าขอเดินหน้าจีบใหม่จะไม่เลิกทางด้านเอเธอร์ก็ได้บอกว่าอาจจะต้องถอยกลับมาอย่างที่บอกก่อนหน้านี้เราไม่ได้รู้สึกเหมือนคนรักเหมือนคนในครอบครัวที่ต้องห่วงใยกันและกันแต่ความรู้สึกแบบคู่รักมันไม่มีแล้วก็บอกเขาไปตรงๆซึ่งสถานะของเธอตอนนี้เรียกได้ว่าโสดส่วนอนาคตหนุ่มเคนจะกลับมาจีบใหม่อีกครั้งติดหรือไม่งานนี้ก็ต้องลุ้นเอาใจช่วยกันแล้วจ้า เต้ยจรินพรสถานะล่าสุดทำเอาหลายคนตกใจกันมากหลังจากที่ครองโสดมานานนั้นก่อนหน้านี้สาวเต้ยก็ได้มีหวานใจแล้วสำหรับเจโตแต่หลังจากนั้นก็เลิกกันไปเพราะสาเหตุของคนสองคนแต่เธอก็บอกแล้วว่าจบกันด้วยดีช่วงแรกเลิกกันมีจ่อยบ้างแต่ไม่ถึงกับรักษาแผลใจทุกวันนี้ยังมีคุยกันบ้างพร้อมทั้งยืนยันว่าสถานะตอนนี้โสดชัดเจนยังไม่หมดศรัทธากับความรักยังอยากเจอคนดีๆที่เหมาะสมและเข้ากัน